เมื่อกี้ไปงานศพน้องอยู่ครับ กับว่าจะบ่ไล่ละแต่ว่าขึ้นฮอด กะ บ่เจ็บบ่ทรมาน น้องเขาไม่เจ็บไม่ทรมานแล้วนะฮะ น้องเขาก็มาสุดทางในแค่นี้เนาะเฮาก็ส่งเพิ่นในแค่นี้คือกัน ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปก็ไปผู้อยู่ก็สู้ต่อหลายยังได้กันนะ แม่นว่าพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ สิบด่าแล้วเด้อพี่น้อง บ่ด่าคนแล้วจะไม่ด่าคนแล้ว รู้สึกว่าการด่าคนนี่มันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลย อินฟูมาแล้วนะโอ้ยอิน เอียงฟูล่ะ หน้าก็ไม่ได้แหล่ได้พี่น้องไลฟ์สดจากโรสลอยที่ไม่ได้ล้างมาหลายวัน ทำใจลำบากพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งให้กันกิน แถมเอิญเข้าไปเป็นสักขีพยานรักอีก นี่แหละเนาะเขาว่า แข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนากันมันแข่งบ่ได้ดอก คือว่าสิบ่ไล่ ก็ว่าสิบ่ไล่ล่ะมันเหงาซุมื้อนี้มันเหงาข่อยก็มีหมู่เจ้าเป็นหมู่ข่อย ข่อยเหงาข่อยมารับลูกมาถ่ารับลูก มารอรับลูกนะครับยายการแม่บ้านผมถ้าได้ดูอยู่นะ บอกอุ้มหน่อยว่าให้ทักหาแม่ของเบ้งเลย โทษเขามาเครื่องนี้แล้วก็ตัดอีก มีการไล่สดอัน ไล่สดฝากงานแม่บ้าน คู่จิ้น ฟินอะไรเนาะบัดนี้โอ้เห็นบ่ พี่น้อง ข่อยไปเขาทางอะไรบัดนี้ ข่อยตั้งใจว่าสิเอาเงินมาบริจาค บ้านเด็กตาบอดเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเขาก่อนข่อยเลยหลงทางเลยเห็นบ่ มูเจ้าละส่วนข่อยคุย โทษเพิ่นอีกได้บัดนี้ บอดโนตเอ้ยบอดโนตบอดดาก เด้อพี่น้อง ไปงานศพน้องวิทย์มาแล้วก็แบบ อยากทำบุญจังซี่นะอารมณ์แบบอยากทำบุญ อารมณ์แบบว่า อยากทำอะไรเพื่อสังคมให้มันดีกว่านี้อย่างเงี้ยนะ ผมถามเนี่ยยังเสียงผมคือบ่มีวะ ผมห้องด่าคนอยู่บอกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ให้ผมถามเนี่ยเป็นยังเสียงผมคือบ่มี ผมห้องด่าคนบอกคือจังไดพี่น้อง เสียงข่อยคือบ่มีวะ บอดโนดเถาวันนี้สิมาอกหักอีหยังมีแต่เด็กหน่อยสิตายน้ำข่อย ใหญ่ขนาดนี้สิอกหักอีหยังพี่น้องเอ้ย อายุสี่สิบปีมาอกหักซ้ำเท่าบ่ มีแต่เด็กน้อยล่ะสิตายน้ำข่อยพี่น้อง พุ่นคันได้เว้าหยังนี่เว้าเป็นเป็นได้บักโนดบักเปรตนรกมึง บอสเครียดหรือเปล่า หนวดขึ้นแล้ว ไม่ครับเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนโกนมือนี่หนวดก็ขึ้นมือตื่นสามารถหนวดก็ขึ้นเลยไหมพี่น้อง หนวดนี่ยาวทุกวัน โกนจนพวก แต่ก่อนอ่ะ ไม่ได้ใช้เอ่อ มูดอ่ะ ทาแล้วค่อยโกนใช่ไหมแล้วผมโกนหนวดอ่ะสิวขึ้นเต็มเลยเต็มไอ้นี่เลย ผมก็เลยไม่ได้โกนแล้วก็ใช้วิธีเล็มเอา เสียงผมเสียงหายผมรู้สึกว่าผม ผมได้ห้องด่าคนอยู่บอกว่า ข่อยมาผิดทางแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยสิไปบริจาคเงินข่อยคิดพอว่าข่อยอยากเฮ็ดบริจาคเงินซื้อมื้อนี้ แม่ข่อยมาผิดทางว่าพี่น้อง บ่ได้เด้นี่ บ่ได้เด้นี่ เมียนอีหลี ตลาดบ้านคำให้ตัวนี้ นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยไปงานศพมาก็รู้สึกว่า ความจีรังยั่งยืนของชีวิตนี่มันบ่แน่นอนอีหลีเด้เนาะ อันที่ยัง บ่ได้หายได้ได้นี่คือแบบว่าปลงเลยพี่น้อง ต่อไปผมจะไม่ไลฟ์ด่าคนแล้วนะผมจะไม่ได้ไม่ไลฟ์ด่าน้องเฟรมน้องรัก จะไม่พูดถึงพี่แบมแบมในทางที่ไม่ดี จะไม่ว่าร้ายให้พี่แบมแบมเนาะ ผมสำนึกผิดแล้ว ฝากบอกพี่แบมแบมด้วยนะครับมือขึ้นให้แล้วพี่น้อง มานั่งเบิ้งคลิป มือขึ้นให้พี่แบมแบมพี่น้องข่อยมานั่งเบิ้งคลิปข่อยแล้วรู้ตนเล่า ว่าให้เล่าไปทัวร์ไปทีบว่าให้เล่าสมปี ว่าให้เล่าคือจะเฮ็ดปวกตาบเถ่านี่ว่าให้เล่าคักเล่าแน่ ว่าบักเบนหนาคือคกโอ้ยโนดเศร้าเดินนี่ใส่บายคนนี่โนด โนดขอร้องเลยนะอย่าไปด่าใครนะโนดพูดจริงๆนะ อีหลีอย่าไปหาด่าคนเธอน่ะไปมักด่าคนเด้อโนด ก็ไปตอนเย็นไงประชุมแพทย์พรุ่งนี้ไงก็จะไปตอนเย็นไง ประชุมทีมแพทย์พรุ่งนี้เช้า ก็จะเข้าประชุมพรุ่งนี้เช้าแต่ว่าบินตอนเย็นไง มาแล้วเอื้อยข่อย โอ้ยเจ้าก็คือบอดาบอหยังข่อยเนี่ยยายแบมแบมขันเจ้าไล่ด่าข่อยข่อยก็สิไล่ด่าเจ้าขึ้นแหม่ประเด็นนั่นแหม่ อย่าอย่ามันไม่ใช่ไม่ด่าแล้วครับจะพูดเพราะครับ ผมจะพูดคุณพูดผมพูดครับ มาแล้ว แม่นกมาแล้วแม่นกไม่ได้ไปกินด้วยนะ ตัดสายเล่าเมื่อสิยุทธ ไม่จริงๆผมผมว่าการด่ากันมันเป็น เป็นการสร้างให้คนอื่นเขาเกลียดเราไม่ไม่ด่านะครับผมจะไม่ด่านะครับ ผมจะชื่นชมเอาอย่างเดียว ผมจะชื่นชมพี่แบมแบม บอดเฟม ยายซี บักเบนบักนัดตามฉบับของผมเอง ผมจะชื่นชมพี่แบมแบมบอสเฟม คุณลุงสี แล้วก็ ไอ้นัดไอ้เบนนะครับตามแบบฉบับของผมนะครับ คือแปรงฟันแล้วหาใส่กันนั่นนะ ขณะมันหอมอีหลีน่ะนะ ขณะมันดับกลิ่นปากอีหลีน่ะนะ แปรงฟันแล้วก็หาใส่กันแบบนี้ ศูนย์ เวียกบ่การงานบ่สั่งหายแต่ข่อยด่าคนหมู่เจ้าก็เด้อ เจ้าหูว่าข่อยปวดแขน หมู่เจ้าหูว่าข่อยลำบากนี่ ข่อยลำบากครับข่อยขับรถมือหนึ่งนี่ ข่อยเทิงขับรถมือหนึ่งนี่ เทิงเอาใจหมู่เจ้านี่ แต่มื้อนี้เนี่ยหมู่เจ้าน่ะบอกเลยว่าข่อยปิดพิษตับหมู่เจ้าแล้วมื้อนี้เพราะข่อยด่าบ่ได้ ด่าไม่ได้ไว้อะไรอยู่ ไว้อะไรให้น้องวิทย์อยู่ด่าไม่ได้ ผมจะไว้อะไรด้วยการไม่ด่าคน